ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถคันนี้ครับ The All New Toyota Camry Generation ล่าสุด XV80 นะครับบอกเลยว่ามาครั้งนี้ใหญ่ขึ้นน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ทันสมัยที่สุดตั้งแต่ Toyota เคยผลิตรถมาในประเทศไทยของเราเลยนะ ดีไซน์ด้านหน้าตัวใหม่ของ All New Toyota Camry นะครับก็คือดีไซน์ Shark Face ของเขานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นดีไซน์ที่เดบิวต์มาใน All New Toyota Prius ซึ่งเขามาโชว์หลายรอบแล้วก็ยังไม่มาสักทีนะเอา Camry มาก่อนอีกด้านหน้าดีไซน์สวยงามนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในบ้านเราเนี่ยไม่ได้เอากระจังหน้าตัวสปอร์ตมานะจะเป็นเพียงแค่ตัว Exclusive ด้านหน้า ซึ่งมันก็ดูมีความเป็นเอกลักษณ์ดีของเขานะครับแล้วก็ให้ความหรูหราให้ความมีสไตล์ดูแบบว่าดูเป็นคุณผู้ใหญ่ดูแบบเป็นคนหรูหน่อยนะจะไม่ได้แบบว่าดูสปอร์ตเหมือนในรุ่นที่ขายในอเมริกานั่นเอง ไฟหน้าปรับใหม่เป็น LED แล้วนะครับมาครบทุกรุ่นตั้งแต่ตัว Smart ขึ้นมาถึงตัวท็อปเป็น LED ครบถ้วนแบบนี้สไตล์ Shark Face สวยงามมากด้านหน้านะครับล้อดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสำหรับตัวท็อปนะตัวนี้ตัว Premium Luxury ถ้าเป็นตัว Smart ก็จะเป็นล้อธรรมดาหน่อยนะให้ยาง Bridgestone Turanza T005A มาด้านข้างดีไซน์ปกตินะไม่ได้แบบว่ามีอะไรมากมายขอบกระจกเป็นสีเงินนะครับแล้วก็มาพร้อมกับหลังคาตัว glass sunroof นะครับ panoramic glass sunroof แต่ว่าเปิดเพียงแค่ชิ้นหน้านะไม่ได้มีแบบ roof rail อะไรนะครับกระจกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะแล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้ซึ่งถือว่าดีมากด้านบนนะครับเสาอากาศ shark fin นะแล้วก็ด้านท้ายนี่ครับ All New Toyota Camry ไฟท้ายใหม่สวยงามชอบมากตรงนี้ให้เต็ม 10 เลยเนี่ยมีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ด้านหลังแล้วก็เขียนว่า Camry แบบนี้ ดูเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ของเจ้า All New Toyota Camry นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ A25A FXS นะครับเป็นตัว Dynamic Force 2.5 ลิตร เครื่องยนต์เดิมปรับจูนใหม่เล็กน้อยให้มีแรงม้ามากขึ้น แรงม้าสูงสุดเนี่ย Total System Output กับระบบ Hybrid นะครับอยู่ที่ 227 แรงม้าครับ นอกจากนั้นแล้วเครื่องยนต์ปรับใหม่ มอเตอร์ไฟฟ้าเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ระบบ Generator ของแบตเตอรี่หรือว่าระบบ Regen ตอนเบรกนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะครับทำให้ชาร์จได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นแล้วตัวแบตเตอรี่ก็ปรับเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับทันสมัยมากขึ้น ใช้งานดีขึ้น ความจุมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้างในของ All New Toyota Camry นะครับจะเห็นว่าดีไซน์ใหม่เนี่ยสวยงามขึ้นเยอะทันสมัยขึ้นเยอะแอร์ใช้งานง่ายดายครบถ้วนเบาะเย็นมีมาให้ในตัวท็อปตัวนี้นะครับเย็น2ฝั่งเลยเนี่ยปรับได้นะช่องแอร์คู่ตรงกลางตรงนี้ไฟผ่าหมากแล้วก็ด้านล่างนี่มี Type C ถึง 3 ช่องเลยนะครับตัวชาร์จ 2 อัน USB 1 อันที่ต่อกับ CarPlay แต่มี Wireless CarPlay กับ Android Auto มาให้ดีมาก ช่องวางแก้ว 2 อันตรงนี้รวมไปถึงมีแท่นชี Wireless Charge มาให้ ง่ายได้ปกติไม่มีอะไรน่าแปลกใจ ตรงกลางนี่คันเกียร์ เกียร์ CVT มีตัวโหมดเปลี่ยนเกียร์ได้พร้อมเนี่ยเกียร์สปอร์ตนะการขับขี่ 3 โหมดนะครับ มีครบทุกรุ่นเลย Eco Normal แล้วก็ Sport ให้มาตั้งแต่รุ่น Smart เลยนะครับ สามารถปรับเล่น Dual ได้ EV Mode Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็นี่ครับ พวงมาลัยใหม่นะรุ่นใหม่ๆที่ขายเมืองนอกจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ Camry เป็นคันแรกที่ได้ในบ้านเราเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตัวควบคุม infotainment อะไรต่างๆนะ และฝั่งขวานี่ก็เป็นตัวระบบ Adaptive Cruise Control ให้มาทุกรุ่นเลย แล้วก็นี่ครับ จอกลางตัวใหม่ขนาดใหญ่ ซึ่งตัว ล่างเนี่ยจะเป็นจอขนาดเล็กกว่านี้ แต่ว่าระบบ functionality อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับเดเลย ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกคือนั่งสบายมากเลยไปแบบนิ่มๆเงียบๆด้วยสำหรับสายซิ่งไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นพวกที่แบบชอบขับเร็วแบบนิ่มๆอ่ะคันนี้เหมาะนะขับดีขับสบายแล้วก็ขับสนุกด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ไม่ซิ่งจนเกินไปครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New Toyota Camry คันนี้นะครับหรือว่า Toyota รุ่นอื่นๆสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Toyota ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ